สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ามากิน ตำอะไรวันนี้ ตำถั่ว มันมีน้ำกับไข่ต้มค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วพอแล้วแซ่บพอแล้ว มาตำถั่วตำถั่ว นี่เป็นบรอกโคลีต้ม อร่อยมาก <laughs> บรอกโคลีค่ะแซ่บ สวัสดีจ้า มา สวัสดีค่ะคุณโกโก้คนแรกเลยมือนี่ มาเป็นผู้แรก มาค่ะมาค่ะ นี่ตำถั่วตำถั่ว สวัสดีค่ะสุผู้สุคน เมื่อวานมันบ่เผ็ดเผ็ด เผ็ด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  มามาค่ะ ตำถั่วกับไข่ต้มเข้ากันนะคะนี่น่าจะเข้ากัน มาค่ะมาแซ่บๆนำกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุยนำ กะง่ายๆค่ะเฮากะกับไข่ต้มเลย บ่มีหมึกมีกุ้งค่ะมื้อนี้ มาค่ะพี่น้ำผึ้ง มาดูมาลุ้นว่าหมดไหมเนี่ย ค่ะสวัสดีค่ะคุณปารีนามาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับผม 3BB โพนนี่ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณ แคท ชื่ออะไรแคทตัส โอ้สวัสดีค่ะ ภาษาไทยยังอ่านยากเลยค่ะนี่ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ คุณพิมพา คุณแคทตัสทวันรัตน์ เฮ้ยชื่อเจ้าคืออ่านยากเลยค่ะ มาค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะคุณจีสวัสดีจ้า ท่าน โอ้ยสวัสดีค่ะคุณยายพายากวนยากวนเลี้ยว สวัสดีค่ะ คุณทวัชชัย <laughs> มาเกือบทุกวันอยู่นะ เดี๋ยว อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นจักหน่อยแล้วก็ เพราะว่าช่วงนี้ยังมันขึ้นยังติดลบอยู่ค่ะ มันก็จะแบบว่าเห็ดบ่ออกเห็ดบ่ออก อยู่ซื่อๆลิโออยู่ซื่อๆ ไข่ต้ม แม่ขวัญหัวก็ตื่นจ้ะ แล้วเดี๋ยวเห็ดมาเดี๋ยวพาไปเก็บจ้ะ ถ้าเห็ดแป๊บหนึ่ง ผักป่าก็ยังบ่ออกเลยคุณโกโก้ ปกตินี่มันจะแบบว่า ดอกไม้มากก่อนเลย ดอกไม้มากก่อน ผักหญ้ายังบ่มาสวัสดีค่ะ คุณสมใจดาวเรืองสวัสดีจ้า มามา <laughs> มาแล้ว ลีโอมาแล้วพี่น้ำผึ้ง <coughs> เห็นไหมแค่แวบๆแถวนั้นแหละ ว่ามันบ่เผ็ดค่ะ ว่ามันบ่เผ็ด เอาน้ำก่อน ตำอย่างสำบายใจว่ามันบ่เผ็ด เผ็ดสละเผ็ดพริกแห้งค่ะแม่ขวัญใส่พริกแห้ง ตำทั่วตำทั่ว อร่อย สวัสดีจ้า คุณ ฮักสุดท้ายบ่ มาค่ะ คุณคำเปียงมาจ้ะคำเปียง แซ่บแซ่บ บรอกโคลีมันจะหวานบรอกโคลีต้ม หนึ่งข้างหวานค่ะ แต่ว่าต้มมันง่ายกว่า สวัสดีค่ะคุณ ชื่ออย่างชื่อออยวะจ้ะ ออยอ้อยสวัสดีค่ะ คุณมณีรัตน์มาท่านมาท่านมือนี้ ท่านกำลังกินค่ะกำลังเริ่มกิน ผักชีลาว อืม โอ้ค่ะ ขอโทษหลายๆคุณอ้อยมามา อัน เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวพาไปเก็บกระเทียมป่าก็ได้ <laughs> อืม ปีนี้ คุณธวัชชัย ฝนยังมาลงเลยค่ะ หิมะละลายเกือบหมดแล้ว ฝนยังมาลง ก็หวังว่าฝนสิดีเราก็จะได้มีเห็ด มีผลไม้หมากไม้หลายๆเก็บ ปีนี้หิมะก็บ่หลายปานใดค่ะ บ่เลยบ่มั่นใจว่าหมากไม้เราสิหลายบ่ แต่ว่าก็เดี๋ยวไปคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในแบบ ช่วงโควิดเนาะ คือ แรงงานเข้าประเทศบ่หลายปานใด ก็จะเป็นแรงงานแถวนี้ก็ได้ไปจ้ะ อุ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ คุณเล็ก ขอบคุณหลายๆค่ะ เอ้าบอกค่ะ คุณโอลัน คอยก็ว่า สวัสดีค่ะ คุณป๊อกกี้บ่จ้ะซื้อนี่บ่ เดี๋ยวกินเพื่อค่ะ เดี๋ยวกินเพื่อ มามา วันนี้ค่ะคุณเครือวัน ปุ๊กกี้ โอ้ ขอโทษขออภัย คุณมานี่ละย่ามคนหิวเฮ็ด สวัสดีค่ะ คุณบรรจงสวัสดีจ้า มามา ทั้งพุ่นฮ้อนเร็วค่ะ แต่ว่าทั้งแม่ขวัญนี่ ต้องถ่ายอีกหน้อยนึง ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวจังถ้าเบิงกระเทียมป่า เดี๋ยวแม่ขวัญไปเบิงก่อนประวัติว่าไปกัน ปีที่แล้วไปกันประมาณ เดือน มือวันที่เท่าใดเนี่ย ก็จะประมาณเก่า <coughs> คนหิว <coughs> ยามคนหิวเฮ็ดกับข้าวแล้วว่าจะแบบอาลังอาลังจังซี่ ย้านบ่อิ่ม ว่ามันสิบ่เผ็ด ว่ามันสิบ่เผ็ด ตำถั่วตำถั่ว ตำถั่วเสียนฝรั่งค่ะ หน้าตาคล้ายๆบักถั่วเสียน สวัสดีค่ะ คุณนุจริน บ่กวนนะคะอยู่แถวนี้แหละค่ะนี่โอ กวนใกล้ๆอยู่นี่แหละค่ะ ถ่าประมาณว่าถ่าอีแม่กินอิ่ม อย่าเป็นคิวของผมอย่างนี้นะ สวัสดีค่ะคุณกัญญา อืม อืมค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ป้าตุ๊ก ป้าตุ๊ สวัสดีค่ะพี่จิม <laughs> มาค่ะ ถั่วมันจะเป็นแบบ คล้ายๆคล้ายๆถั่วเสียนบ้านเฮาค่ะ ภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง ถั่วเสียนนะเนาะ อืมโอ้ยสุดยอดค่ะ มันไข่มดแดงนะ ช่วงนี้เป็นบ่ค่อยเจริญอาหารค่ะ จักสิกินหยัง แซ่บ แซ่บแซ่บมื้อนี้ อร่อย ค่ะพี่เครือวันน่ะนั่งถ่ายอยู่หั่น ประตูอยู่ประตู จอบจอบแม่ขวัญอยู่สวัสดีค่ะคุณอรพินมามา แซ่บๆกัน มกคลีต้มมาหวานหวาน <laughs> ค่ะพี่น้ำผึ้งสวัสดีค่ะคุณนิพาพรมาจ้ะ ช่วงนี้เขากะดึก เข้ากะดึก เดี๋ยวคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วกะดึก กะดึก3คืนซ้อน เอ้ยเก่งขนาดบ่หลับ บ่หลับ <laughs> ผู้ใดดอกท่วงว่าบ่กวนมาเหรอ สวัสดีค่ะคุณ กัญญากร มา มามา ลีโอ ลีโอมาแล้ว ตามนั้นค่ะแล้วก็ วัคซีนเขาก็มีล็อตใหม่มาอีกอยู่สวีเดน ก็น่าจะดีขึ้นสวัสดีค่ะคุณ จันตรพรสวัสดีจ้ามากินตำทั่วก็มากินตำทั่ว ก็บรอกโคลี มาสกอดู
Pizza.
อยากจ้ะ เดี๋ยวฝรั่งไปซื้อพิซซ่าบ่กินตำทั่วน้ำมันขวัญเพชร เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยต่อ <laughs> ช่วงนี้อากาศสวีเดนเริ่มดีค่ะแต่ว่า ยามกลางคืนก็ยังมีลบติดลบยามกลางเว้นก็จะเป็นแดดออก ไล่หิมะไป หิมะแถวบ้านเนี่ยเกือบหมดแล้วค่ะยังกองคอดมอดแคทแมทอยู่ ค่ะ ลูกพี่ แฟนมาขวัญไปซื้อพิซซ่า เลี้ยวสนใจ ว่ามันนี่พอสิพาออกไปทางนอกนำพอแต่งตัวจอบเบิงจอบเบิงอีแม่ สวัสดีค่ะคุณปราณี หิมะเริ่มละลายแล้วค่ะเดี๋ยว อะไรลูก โอ้ยเหลียวเอ้ย หิมะเกือบหมดแล้วค่ะ หิมะเกือบหมดแล้วเห็นไหม เหลือขาวๆน้อยๆนึงจ้ะนะ เกือบหมดแล้วค่ะหิมะโอ้ยกระจกข่อย ไล่ได้ใจ เหลือกล่องขาวๆตากแดดนี่นะคะเดี๋ยวก็ไปเมดเดี๋ยวก็เมด โอ้สวัสดีค่ะ คุณทองสุข อ๋อ แม่นค่ะอีกบ่โดนค่ะ อีกบ่โดน กระเทียมป่าทั้งอื่นอาจจะขึ้นค่ะ แล้วแต่อุณหภูมิถ้าอุณหภูมิสูง กระเทียมป่าก็จะมาเร็ว แม่นค่ะ หิมะมาก็ แดดเอาบ่แม่น แดดไม่ หิมะละลาย เบิ่งทางสวนหลังบ้านเดี๋ยว แดดเปรี้ยงเลยค่ะ แดดฮ้อนอยู่ สวัสดีค่ะ น้องโย่งสวัสดีจ้า เอ้าว่าสันบ่ค่ะโอ้ยยินดีนำโย่งท้อง เดี๋ยวหิมะก็ไปเมิดค่ะเนี่ยเริ่มไปแล้ว เห็นบ่จากหนาเป็นแบบเป็นฟุตตอนนี้ก็เหลือแบบล้อมแหลมล้อมแหลม ทางอื่นขึ้นแล้วค่ะ กระเทียมป่า แต่ว่าทั้งบ้านแม่ขวัญแบบยังเย็นอยู่ ก็เลยยังบ่มี สวัสดีค่ะ คุณนิด คุณนิดวิลเลียมว่าจ้ะ เอาเลี้ยวยังกระดอกกระเดีย โอ้ยเอาวะ นั่น หมา หมาโอ หมากับแมวแต่มาอาบแดด ด้วย อาบแดดอาบแดด อาบแดดในบ้าน <laughs> มันยังบ่เย็น โอ้ยหมา สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับ โอ้ย โอ้ย โอเคค่ะเมื่อนี้ก็ กินกัน แม่เนี่ยคุณท้องสุกลิโออยากออกข้างนอกอยากเรียน เมื่อนี้ก็กินกันเมาม้อยกันประมาณนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อย คุยกันใหม่ เดี๋ยวพาเขาป่าค่ะ เดี๋ยวพาเขาป่าเดี๋ยวถาผักมาก่อนแล้วก็เฮ็ดมาเดี๋ยวก็เข้าป่ากันเฮา โอ้ แปลงผัก เละเลยค่ะ รู้สึกว่ากวางจะเข้ามานำกวางมา เตะอัน ร่างไม้ ร่างไม้หัก โอเคค่ะมื้อนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณสุบุโอ้ย ลีโอลีโอ ลีโออย่าโดดใส่จังสั้น เปเล่เปเล่รับค่ะ เปเล่รับอยู่ในห้อง โอเคค่ะมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณสุบุทุกคนค่ะ เขามาคุยกัน เขามาเมาม้อยกัน ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะลิโอลิโอครับอยู่ซื่อๆบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย